สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 71 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับพระเหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับซึ่งโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าพระเหรียญของหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้นะครับออกที่วัดไหนเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับแต่ผมพิจารณาจากชิ้นงานนะครับแล้วก็ลักษณะนะครับสีของรมดำนะครับที่ขึ้นเป็นประหลอดแบบนี้นะครับ ผมพิจารณาแล้วว่าพระเหรียญรุ่นนี้น่าจะสร้างนะครับราวๆปี1ปลายๆถึง2ต้นๆนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมที่พิจารณาจากชิ้นงานนะครับซึ่งอาจจะผิดหรือถูกก็ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าพระเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับแล้วก็ที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับเพราะผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆอีกหลายๆท่านนะครับในวงการพระเครื่องเนี่ยมองพระเหรียญ ของหลวงพ่อเงินรุ่นนี้นะครับที่หน้าไม่เหมือนกับที่เขา นิยมหรือเล่นหากันนะครับที่จะเป็นหน้าแก่กว่านี้นะครับที่เหมือนกับรูปถ่ายของหลวงพ่อเงินเนี่ยมองว่าพระเหรียญรุ่นนี้ น่าจะเป็นพระเก๊นะครับ ซึ่งผมพิจารณาจากชิ้นงานแล้วเนี่ยพระเหรียญในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่พระเก๊นะครับเพื่อนๆเป็นพระแท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับ การที่เราจะบอกว่าพระอะไรนะครับเป็นพระเก๊หรือพระแท้นะครับเราต้องดูจากชิ้นงานนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าในสารบบ ที่เขาเล่นหากันไม่มีนะครับแล้วมันจะต้องเป็นพระ เก๊เสมอไปมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆนะครับปรับ mindset ในการเล่นพระให้ถูกต้องก่อนนะครับ ก็คือว่าเพื่อนๆลองคิดตามนะครับอย่างหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนี่ยออกพระเครื่องมาตั้งมากมายนะครับด้วยที่องค์หลวงพ่อเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีคนเคารพและก็ศรัทธาอยู่ทั่วประเทศนะครับ ออกพระเครื่องเนี่ยมาหลายรุ่นเลยนะครับจนไม่มีหนังสือเล่มไหนนะครับรวบรวมพระเครื่องของหลวงพ่อคูณได้ครบทุกรุ่นนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ผมถามกลับว่า ถ้าพระเครื่องรุ่นไหนราคาหลักสิบหลักร้อยที่เขาไม่เล่นหากันของหลวงพ่อคูณนะครับไม่อยู่ในหนังสือของเซียน ไม่อยู่ในหนังสือที่เป็นสารบบอย่างเนี้ย หรือว่าหลวงพ่อคูณไปออกวัดอื่นแต่ก็เป็นพระที่มีรูปหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะตีเป็นพระเก๊หรือเปล่าครับ ผมว่าถ้าเพื่อนๆตีเป็นพระเก๊เพราะว่าไม่มีในหนังสือของเซียนหรือว่าเซียนเขาไม่เล่นหากัน ซื้อขายไม่ได้ราคาไม่แพงผมคิดว่า mindset ในการเล่นพระแบบนี้เป็น mindset ที่ผิดนะครับแล้วก็เป็นการทำลายพระเครื่องที่เป็นพระแท้ของหลวงพ่อที่ปลุกเสกไว้ด้วยนะครับ กลับกันนะครับอย่างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับท่านก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ไม่แพ้กับหลวงพ่อคูณหรือว่าเกจิคณาจารย์รูปอื่นๆที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยเลยนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ย ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็ออกพระเครื่องมากมายหลายรุ่นนะครับ ทั้งออกที่ปลุกเสกที่วัดดอนยายหอมเองก็ตามหรือว่าวัดอื่นๆเองก็ตามนะครับเพื่อนๆ จะเป็นงานบุญก็ดีนะครับ เช่นงานทอดกฐินงานพระป่าก็ดีนะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือพระเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีแค่มันไม่ได้ออกแค่ว่าออกที่วัดดอนยายหอมเท่านั้น มันอาจจะออกที่วัดอื่นก็ได้ อาจจะออกงานบุญทั่วไปที่ เจ้าภาพเขาทำจัดสร้างขึ้นเพื่อแจกกับผู้ที่ร่วมบริจาคเงิน นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้อยู่ในหนังสือหรือในสารบบที่เขาเล่นหากัน อาจจะไม่ได้มีการ แลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันผลัดเปลี่ยนผลัดมือกันนะครับทำให้มีราคาขึ้นมานะครับ พระเครื่องในลักษณะแบบนี้ เราไม่ควรไปตีเก๊นะครับเพื่อนๆ เพราะเราไม่รู้เนี่ย การที่เราจะตีเก๊ตีแท้เนี่ยเราต้องดูจากชิ้นงานนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือหลักในการเล่นพระของผมนะครับ ซึ่งผมเล่นพระสายผสมนะครับเพื่อนๆ คือนำองค์ความรู้ของสายสากลนิยมนะครับ แล้วก็องค์ความรู้ของกลุ่มอนุรักษ์ที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์แท้ๆนะครับ ไม่ใช่มั่วซั่วอุปโลกขึ้นมานะครับนำองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ของทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาปรับใช้ในการเล่นพระ ของตัวเองนะครับ โดยพิจารณาพระเครื่องจากชิ้นงานนะครับ ไม่ได้เชื่อจากเซียนพูดนะครับ เพราะว่า เซียนก็เหมือนเรานะครับ ก็คือเล่นตามๆกันมานะครับ ความรู้บางอย่างก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ แต่พอขายได้ก็คือเราก็ตีเป็นพระแท้แล้ว อันนั้นไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับพระในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมให้เพื่อนๆดูรมดำนะครับ รมดำนะครับ ในลักษณะแบบนี้ที่ขึ้นประหลอดแบบนี้นะครับ เป็นพระแท้เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ มือผม มีน้ำหน่อยนะครับ เนี่ยรมดำในลักษณะแบบนี้เป็นพระแท้เลยนะครับ ที่เป็นฟิล์มคล้ายๆประหลอดเนี่ย ทีนี้เรามาพิจารณากันนะครับว่าพระองค์นี้แท้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าไม่เหมือนนะครับ หน้าไม่เหมือนกับที่เขาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าไม่เหมือนเนี่ย แปลว่าพระไม่ได้เกิดจากการถอดพิมพ์นะครับ พระเกิดจากการแกะใหม่นะครับ แต่ว่าจะแกะขึ้นมาเพื่อสร้างในวาระอะไรงานอะไร อันนี้เราไม่รู้นะครับ เรามาดูพิมพ์ก่อนนะครับ เนี่ยหน้าไม่เหมือนที่เขาเล่นแล้วหนึ่ง พิมพ์ไม่ใช่นะครับ แต่ทำไมคิดว่าเป็นพระแท้ นะครับ ก็คือพิมพ์มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ลายเส้นนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ดู เม็ดไข่ปลานะครับ ตรง มุมนะครับ เนี่ย มีความคมชัดนะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูลักษณะของการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะ เนี่ย อันนี้คืองาน แกะสดนะครับคือใช้มือแกะนะครับเป็นงานโบราณนะครับ ไม่ใช่งานใช้เครื่องจักรแกะนะครับ ไม่ใช่ใช้เครื่องคอมนะครับใช้เข็มของเครื่องจักรแกะนะครับแต่เป็นงานแกะด้วยมือนะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูตรงตัวหอหีบนะตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีคล้ายๆข้อต่ออยู่นะครับระหว่างขาของหอหีบนะครับ เนี่ย จะมีลักษณะคล้ายข้อต่ออยู่นะครับซึ่งข้อต่อตรงนี้ถ้าเป็นของอาจารย์โอ๊ตเขาจะเรียกว่ารอยต่อตัวยันนะครับ แต่ว่าถ้าอธิบายให้ชัดเจนขึ้นมันคือ งานแกะมือนะครับเวลาที่เขาแทงเข็มลงไปนะครับ ถ้าหากว่าเขาแทงเข็มลงไปในบล็อกเพื่อแกะตัวหอหีบเนี่ยแทง ตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ยลึกกว่าเส้นตรงนี้นะครับเวลาปั๊มออกมาเนี่ยเนื้อโลหะตรงนี้มันก็จะลึกกว่าแล้วตรงนี้ก็จะ ตื้นกว่านะครับมันทำให้เกิดรอยต่อกันนะครับ ซึ่งลักษณะงานแบบนี้ จะไม่มีนะครับจะไม่มีในงาน ของพระ ที่ใช้เครื่องจักรในการแกะนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าพระองค์ไหนนะครับใช้เครื่องจักรในการแกะแล้วนำมาให้ช่าง แทงเหล็กแกะมือเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้เส้น มีความคมชัดเนี่ยอันนั้นอาจมีได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นความรู้นะครับในการสร้างพระเหรียญนะครับเพื่อนๆ เนี่ยแล้วเพื่อนๆลองดูงองูนะ ไอ ตัวหางมันกับตัวของมันมันขาดกันนะครับเห็นไหม เพราะว่าเขาเกิดจากการแทงเหล็ก2ครั้งนะครับ เกิดจากการแทงเหล็ก2ครั้งนะครับคือครั้งที่1แทงตัวนี้ เพื่อแกะตัวนี้ครั้งที่2แทงตัวนี้นะครับมันเลยทำให้2ตัวเนี่ยขาดออกจากกันนะครับ เนี่ยแล้วลองดูตัวอื่นก็ได้นะครับเนี่ย คืองานแกะมือนะครับ แล้วก็มี เส้นพาดนะครับ รู้สึกจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เส้นพาดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม คือรมดำมันดำอยู่นะมันก็เลยมองไม่ค่อยชัด เนี่ย ตรงเลข0ตัวสุดท้ายนะครับ จะมีเส้นแกะพาดอยู่ เนี่ยแบบนี้คืองานแกะมือนะครับเพื่อนๆ ซึ่งงานแกะมือเนี่ยก็จะเป็นพระในยุค เก่าๆนะครับ ยุคต้น 2,500 ขึ้นมานะครับ งานในลักษณะแบบนี้ก็จะมีเยอะนะครับแล้วก็รมดำนะครับในลักษณะแบบนี้เป็นรมเก่านะครับที่ขึ้นฟิล์มขึ้นเป็นประหลอดแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเจอรมแบบนี้ก็คืองานเก่าเลยนะครับ ใครจะตีปลอมอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมตีแท้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็โนเนมเนาะ โนเนม ไม่ได้เป็นเซียนใหญ่ ไม่ได้เช่าหาเล่น ซื้อขายพระเป็นอาชีพนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเงินมาตั้งโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ความน่าเชื่อถือก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าหากว่าผมเนี่ย เป็นเซียนใหญ่จัดเลยนะครับ แล้วก็ ทำคอนเทนต์นะครับ ซื้อขายพระ แล้วก็นำเงินมาเช่า นำเงิน มาเช่ามาตั้งโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะ เชื่อนะครับ เพราะบางคนก็ไม่ได้ดูที่ชิ้นงานนะครับ แต่ว่าดูที่คนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงในวงการพระเครื่องนะ เวลาผมพูดอะไรเนี่ย เพื่อนๆบางท่านถ้ารู้สึกแทงใจดำหรืออะไรเนี่ย ก็อย่าคิดว่าผมว่านะ คือผมก็พูดความจริง พูดเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมไม่มีเจตนาว่าใครเนาะ ก็พูดเปรียบเปยให้ฟังเฉยๆ เพราะว่าผมอยากจะให้เล่นพระกันให้ถูกทางนะครับ โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก นะครับ แต่ว่าผมมีความรู้อะไรที่ผมสะสมมานะครับ ผมก็อยากจะมาเผยแผ่แบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรากลับมาเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมดูคือพิมพ์นะครับ ไม่ตรงกับที่เขาเล่นนะครับ 2 คือพิมพ์มีความคมชัดเป็นธรรมชาตินะครับ การแกะบล็อกนะครับ เป็นการแกะสดด้วย มือนะครับ ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับ มีเส้นพาดนะครับ มีการก่ายทับกันของตัวอักษรนะครับ หรือเรียกว่ารอยต่อตัวยันก็ได้นะครับ ตามศัพท์ของอาจารย์โอ๊ตนะครับ นี่นะครับ ตัวอักษรคมชัดขึ้นเป็นแท่งเป็นสันนะครับ เมื่อพลิกมาด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งรอยปิ้นเนี่ย ก็จะต้องมีนะครับ ในพระแท้นะ เนี่ย รอยปิ้นขอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรอยปิ้นขอบก่อนนะครับ เวลาที่เขาตัดพระนะครับ ตัดปีกพระออกเนี่ย มันก็จะเกิดรอยปิ้นขอบนะครับ แล้วก็มีรอยปิ้นรอบรูเจาะหูเหรียญนะครับ นี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยพระปลอมนะครับเขาก็ทำรอยปิ้น ขอบรอยปิ้นรอบรูเจาะหูเหรียญมาแล้วนะครับ แต่ เราก็ยังสามารถนะครับที่จะพิจารณาว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊ได้โดยดูจากชิ้นงานนะครับ ถ้าหากว่าชิ้นงานมีความเรียบร้อยมีความเป็นธรรมชาติครบทุกองค์ประกอบ 360 องศานะครับ ก็เป็นพระแท้แล้วนะครับ ทีนี้เรากลับมานะครับ เมื่อเราดูรอยปิ้นรอบขอบเหรียญเสร็จแล้วนะครับ เราดูรอยปิ้นรอบรูเจาะเสร็จแล้ว เราต้องดูตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ตรงนี้พื้นรอบรูเจาะรูเหรียญนะครับ จะต้องไม่มีรอยถอดนะครับ บริเวณจุดตรงนี้ จะเห็นรอยถอดง่ายที่สุดนะครับ ในพระปลอมนะครับ เนี่ย จะต้องเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ ถ้าหากว่ามีรอยตกแต่ง มีรอยรูเจาะเก่า หรือมีรอยถอด มีรอยผิดปกติใดๆก็ตาม เป็นพระปลอมทั้งสิ้นนะครับ แบบนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะ เนี่ยเพื่อนๆดูไม่มีรอยถอด ไม่มีอะไรเลย เรียบ นะครับ นี่แล้วดูมุมนี้นะครับ เห็นความคมชัดไหมครับ ตัวยันเนี่ยขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ ไอ้ปลายตัวยันเนี่ยที่มันบี้ลงไปอันนี้ ไม่ใช่พระเกนะครับเพื่อนๆ <coughs> มันเป็นสิ่งที่เกิดได้ในพระแท้นะครับ เวลาที่เขาปั๊มกระแทกเนี่ย ไอ้ตัวไหนที่มันโดนกระแทกลงไปซ้ำมันก็จะบี้แบนอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระแท้อย่างหนึ่งนะครับ นี่แล้วดูความคมชัดของเขานะ เหรียญนี้ นี่ แล้วก็ดูรมดำนะครับ ที่ผมให้บอกรมดำนะครับ แบบเนี้ย1กว่า2ปลายๆเนี่ยรมแบบเนี้ย แล้วเพื่อนๆลองดูใต้คางนะ ใต้คางตรงนี้ก็มีความเก่าปรากฏให้เห็นนะครับ อันนี้คือขี้แมงวันนะครับ ขี้แมงวัน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาให้ดูขี้แมงวันด้วย ขี้แมงวันเนี่ย บ่งบอกถึงธรรมชาตินะครับของพระเก่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในพระเก๊เดี๋ยวนี้เขาทำขี้แมงวันปลอมด้วยนะครับเพื่อนๆ พวกนี้เป็นความรู้ทั้งหมดนะครับ เราต้องพิจารณาทั้งหมดนะครับ องค์ประกอบทั้งหมด แล้วเพื่อนๆลองดูผิวนะ ผิวเขาเนี่ย จะไม่ได้เรียบแบบ เขาเรียกว่าไงอะ คือผิวเนี่ยเรียบตึงนะ แต่ว่าลักษณะของ พื้นเหรียญเนี่ย มันเหมือนมันถูกก่อนออกไปเนี่ย เนี่ยคือธรรมชาตินะครับ ให้ดูรมดำอีกทีนะ เนี่ยจดจำไว้นะครับ รมดำในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเมื่อสะท้อนกับไฟเนี่ย ขึ้นเป็นฟิล์มเลยนะครับ เป็นฟิล์ม เป็นประหลอด เป็นรมเก่านะครับเพื่อนๆ อันนี้เจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยม ใส่กรอบกันน้ำมานะครับ ไม่ใช่กรอบกันน้ำดิ ใส่กรอบเนี่ยแหละ แต่ว่า เขาเอากาวตาช้างหยอด นะครับ กาวตาช้างหยอด พระก็เลยติด กาวตาช้างแบบนี้ นะครับ เนี่ย แต่ว่าผมคิดว่าพระองค์นี้ไม่น่าสร้างปี 2500 หรอกนะครับ น่าจะสร้าง 1 ปลายๆ 2 ต้นๆนะครับ แต่ว่าจะสร้างแจกงานไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ ผมเกิดไม่ทันเนาะ เกิดไม่ทันนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ตีเกมมั่วซั่วนะครับ ก็ถ้าใคร มีความเห็นแตกต่างนะครับ ก็ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับ เพราะว่าเราเล่นพระเนี่ยเราต้องมีวุฒิภาวะนะครับ มีความสงบ มีสติปัญญานะครับ เพื่อนๆ ก็อันนี้ผมก็ถือว่ามานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเล่นพระ นะครับ เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบางท่านนะครับ ที่เล่นพระเครื่องสะสมพระเครื่องในลักษณะเดียวกับผมนะครับ โอเคครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ในโอกาสต่อๆไปผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับพระเก๊พระแท้พระทราบที่ไม่ทราบที่นะครับ วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังประเภทต่างๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ